สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าครัวกับพี่น้อยตามเคย พี่น้อยจะพาทำแคบหมูนะคะ ใครจะเอาไปทำขายสร้างรายได้ก็ได้นะคะ สูตรนี้กรอบอร่อยนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้พี่น้อยใช้ หมู สองกิโลด้วยกันนะคะ วิธีการทำพี่น้อยจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆอยากลองทำก็ลองเข้าไปดูนะคะ อัตราส่วนผสมและวิธีการทำอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่น้อยซื้อหนังหมูมา สองกิโลด้วยกันนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำ ให้เดือดนะคะ สูตรนี้รับรองสีสันสวยนะคะ พี่น้อยก็ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ หนึ่งช้อนครึ่ง แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อให้สี ของหนังหมูของเราทอดออกมาสีสวยนะคะ พี่น้อยจะใส่ นะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่สูตรพี่น้อยพี่น้อยจะใส่ทอดออกมาแล้วสีมันจะสวย น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ พอเราใส่เกลือแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ เราก็นำหนังหมูของเรานะคะลงไปต้ม พี่น้อยใช้เวลาต้ม สี่สิบนาทีด้วยกันนะคะ ต้มให้น้ำเดือดแล้วก็ รีด ไขมันที่มันอยู่ใน หนังหมูของเราออกนะคะ เมื่อต้มได้เวลา สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ พี่น้อยก็จะตัก ตักหนังหมูของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ หรือว่าทำกินเองก็ดีนะคะ ค่อยๆตักออกนะคะ เพราะว่ามันร้อน ตักหนังหมูของเราออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไป ล้างกับน้ำนะคะ ล้างทั้งร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ บล็อกเวลาเราไปหั่นแล้ว เนื้อหนังหมูมันจะแข็งนะคะ มันจะหั่นง่ายนะคะ เอามาก็ล้างเมือกมันหรือฟอง ไขมันออกให้หมดนะคะ พี่น้อยค่อยๆล้างทีละชิ้นนะคะ เพราะว่า ล้างให้มันสะอาด เอาเมือกเอามันมันออกให้หมดนะคะ เวลาเรานำแคบหมูของเราไปทอดนะคะ สีมันจะสวยนะคะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกอีกรอบหนึ่ง ล้างให้สะอาด ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อยก็จะเอามาใส่ตะแกรงนะคะ สะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมันให้แห้งก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน ให้สะเด็ดน้ำ ที่เราล้างเมื่อกี้นะคะ เมื่อเรา ล้างสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแห้งประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ หั่นหนังหมูของเราเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหั่นได้ตามสะดวกนะคะ ชอบแบบเหลี่ยมแบบกลมแบบ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าใครทำขายก็ แนะนำให้หั่นแบบยาวนะคะ วันนี้พี่น้อยหั่นยาวประมาณนี้นะคะ เล็กๆนะคะ เล็กๆยาวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถหั่นได้ตามสะดวกนะคะ หั่นชิ้นใหญ่เวลาเราทอดออกมามันก็จะพองใหญ่นะคะ แต่พี่น้อยชอบ ชิ้นเล็กประมาณนี้นะคะ พี่น้อยจะทำการหั่น สองกิโลหั่นให้หมดเลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหนังหมูของเรานะคะ หมดแล้วค่อยนำไปตากแดด หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม พี่น้อยจะหั่นประมาณนี้ เพื่อนๆหั่นได้ตามชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สองกิโล หั่นเสร็จเรียบร้อยก็พี่น้อยก็ จะเอาไปใส่ตะแกรงตากแดดนะคะ นี่ ใส่ตะแกรงใส่ถาดตากแดดไว้นะคะ พี่น้อยจะใช้ตากแดดสองวันนะคะ ถ้าแดดดีๆก็ตากหนึ่งวันก็ได้นะคะ แต่วันนี้แดดไม่ค่อยดี พี่น้อยก็ตากสองแดดนะคะ ตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งประมาณนี้นะคะ สีเหลืองสวยเลย แล้วก็มาขยำแกะออกอันไหนที่มันติดกันนะทุกคน เห็นไหม แล้วก็แกะกระจายออก เวลาเรานำไปทอดแล้วมันจะแยกกันเป็นชิ้นส่วนสวยงามนะคะ พี่น้อยตากสองวันนะคะ นี่ อันไหนที่มันแห้งเราก็แกะแกะออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เอาหนังหมูที่เรา เก็บมาจากแดดเมื่อกี้นะคะ เอามาแช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนนะคะ ต้องทยอยทอดหลายรอบนะคะ นี่พี่น้อยทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ พี่น้อยก็เทน้ำมันลงไป เรานำหนังหมูที่ตากแห้งแล้วนะคะ มาแช่น้ำมันหนึ่งคืน แล้วหลังจากนั้นก็ทำการต้มไฟอ่อนมากๆเลยนะคะทุกคน ต้มไฟอ่อนแช่ทิ้งไว้นะคะ เหมือนเราต้มน้ำมันแช่ไว้ ต้มไฟอ่อนนะคะ ดูเวลาพี่น้อยต้มมันจะออกมาประมาณนี้นะทุกคน เพื่อให้น้ำมันมันซึมเข้าไปในหนังหมูเวลาเราไปทอดแล้วมันจะกรอบอร่อยนะคะ แล้วหมูของหนังหมูของเรานะคะ มันจะพองดีมากๆเลยนะคะ เมื่อพี่น้อยแช่ น้ำมันแล้วก็ต้มน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักออกนะคะทุกคน ตักออกแล้วเราค่อยทยอยทอดนะคะ ตักออกมาพักไว้ เพราะเราจะ ทอดทีเดียวหมดเลยไม่ได้ เดี๋ยวมันจะพองแล้วมันจะบานเต็มกระทะ เราต้องทยอยแล้วก็แบ่งทอดนะคะ พี่น้อยก็จะตักออกจากกระทะแล้วก็ทยอยทอดนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วพี่น้อยก็พักไว้ให้มันเย็น หลังจากนั้นก็ มาตั้งกระทะ ทอดนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันเริ่มพองออกมาสวยมากเลยนะคะ เพราะพี่น้อยหั่นชิ้นเล็กนะคะ ทอดออกมาก็จะพองประมาณนี้นะคะ นี่เลย พองได้ที่แล้วก็ทอด ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ทอดพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่พองประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ หนังหมูของเราไปทอดเรื่อยๆนะคะ ทอดจนหนังหมูของเราหมดนะคะ แต่สูตรนี้พี่น้อยทำการทอดสองครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อให้หนังหมูของเรากรอบนานขึ้นแล้วก็อร่อยนะคะ กรอบมากๆ แล้วก็สีสันสวยมากนะคะ เมื่อกี้รอบแรกไปแล้วนะคะ พี่น้อยจะทอดรอบแรกมันก็พองประมาณหนึ่งนะคะ แล้วมาพักไว้ให้เย็น หลังจากนั้นเราก็มาทอดรอบสองเพื่อให้มันกรอบนานขึ้นแล้วอร่อยนะคะ ไม่เหม็นหืนด้วยนะคะ รับรองว่าทำขายสร้างรายได้ดีแน่นอนนะคะ หนังหมูของเราเริ่มพองเต็มกระทะเลยเห็นไหมทุกคน ถ้าใครชอบแบบ เหนียวๆหน่อยก็ทอดครั้งเดียวก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่พี่น้อย อทอดสองครั้งนะคะ ทอดครั้งแรกเสร็จ พักไว้ให้ หนังหมูของเรานะคะ เย็น แล้วก็ค่อยตั้งกระทะทอดใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่ง เปิดไฟกลางนะคะ ห้ามเปิดไฟแรงเด็ดขาดนะคะ การทอดหนังหมูสำคัญก็คือห้ามใช้ไฟแรงนะทุกคน ถ้าใช้ไฟแรงอ่ะ มันจะไหม้แล้วหมูมันจะไม่พองนะคะ หนังหมูของเรามันไม่พอง ต้องเปิดไฟ กลางนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมถ้าหั่นชิ้นเล็กเหมือนของพี่น้อยสีสันออกมาก็ประมาณนี้นะคะ มันจะพองประมาณนี้เห็นไหมพี่น้อยก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เทใส่ถาด นี่ อันนี้เพื่อทำการไปทอดรอบสองนะคะ เพื่อให้สีสันสวยแล้วก็กรอบน่ารับประทานนะคะทุกคนเห็นไหมพอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สามารถทำขายสร้างรายได้เลยได้เลยนะคะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจพี่น้อยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะแล้วก็ทำแล้วเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้พี่น้อยก็ลงทอดรอบสองให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครชอบให้พี่น้อยทำคลิปวิดีโอนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มานะคะพี่น้อยจะได้รู้ปัญหานะคะว่าทำแล้วเป็นยังไงนะคะพี่น้อยจะได้แนะนำบางทีดูวิธีการทำไปทุกคนทำก็จะแตกต่างกันแล้วก็จะว่าทำไม่เหมือนกันแต่ที่จริงแล้วก็ทำออกมาก็สีสันสวยประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะมีอะไรก็คอมเมนต์ทักทายมานะคะ